สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนในฐานะประสบนิกรชาวไทย ก็คงจะมีความรู้สึกปลาบปลื้มครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จออกเพื่อทรงประกอบพิธีพระราชพิธีในวันฉัตรมงคล ที่ในบริเวณพระบรมมหาราชวังครับวันนั้นประสบนิกรชาวไทยจำนวนมากครับได้มีโอกาสเข้าเฝ้าสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดระยะเส้นทางจากโรงพยาบาลศิริราชมาจนถึงบริเวณพระบรมมหาราชวังทั้งเส้นทางที่เสด็จ ไปทรงประกอบพิธีและเสด็จกลับนะครับ ซึ่งผมเชื่อครับว่า จากที่พี่น้องประชาชนคนไทยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าได้มีโอกาสชมทางโทรทัศน์ และได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงนั้นก็เป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจและความปลาบปลื้มใจสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งชาติ ในค่ำวันเดียวกันนะครับเมื่อวันที่ 5 วันฉัตรมงคลนั้นรัฐบาลก็ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานสโมสรสันนิบาต ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่พิเศษนะครับเพราะว่าเป็นการครบรอบ 60 ปีบรมราชาภิเษกซึ่งก็มีการจัดนิทรรศการและก็มีการเชิญแขกซึ่งเป็นผู้ที่มีความสำคัญทั้งในวงการทางการเมืองทางธุรกิจและวงการอื่นๆนะครับมาร่วมในงานตลอดจนทูตานุทูตซึ่งเช่นเดียวกันครับบรรยากาศในงานนั้นก็ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ได้ติดตามงานนั้นมีความรู้สึกมีความสุขกับการที่รัฐบาลได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเพื่อถวายความจงรักภักดี พร้อมๆกันไปครับในบริเวณตั้งแต่ลานพระราชวังดุสิตหรือลานพระบรมรูปทรงม้ายาวไปตลอดเส้นทางถนนราชดำเนินนั้นก็มีการจัดงานเพื่อ เฉลิมฉลองนะครับหรือเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันฉัตรมงคลเช่นเดียวกัน ซึ่งแต่ละคืนที่ผ่านมานั้นก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากครับได้ไปร่วมงานก็อยากจะขอเรียนครับว่างานนี้ก็จะ จัดขึ้นจนถึงคืนนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้ร่วมกันถวายความจงรักภักดีและก็ชมงานนะครับที่รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือหน่วยงานต่างๆได้จัดขึ้น ซึ่งผมขอถือโอกาสนี้ขอบคุณหน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งได้ ทุ่มเทในการจัดงานนี้ให้สมพระเกียรติและก็เป็นงานที่มีความยิ่งใหญ่นะครับทำให้พี่น้องประชาชนแต่ละคืนนั้นก็คงจะเป็นนับแสนคนแหละครับที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวแล้วก็มาชมงานนี้ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นสัปดาห์ที่ผมได้นำเสนอสิ่งที่เรียกว่าแผนปรองดองหรือกระบวนการปรองดองเพื่อแก้ไขปัญหาความแตกแยกของคนในชาติ สำหรับในรายการในวันนี้ในช่วงแรกนะครับผมก็คงจะได้อธิบายอีกครั้งหนึ่งว่าแผนดังกล่าวนั้น มีหลักคิดที่มาและมีรายละเอียดอย่างไร มีการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างนะครับส่วนในช่วงที่2นั้นก็คงจะได้มาพูดถึงประเด็นเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับแผนนี้นะครับก็คือเรื่องปัญหาของการยุบสภาหรือไม่ยุบสภา และในช่วงท้ายก็คงจะได้มีโอกาสตอบข้อซักถามต่างๆซึ่งเกิดขึ้นมากมายตลอดระยะเวลา1สัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปฏิกิริยาจากกลุ่มต่างๆในสังคมต่อแผนดังกล่าว พี่น้องครับแผนการปรองดองนั้นเป็นแผนที่ผมได้สดับกลับฟังมาจากพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม พยายามที่จะคิดค้นหาคำตอบว่าบ้านเมืองของเราที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้ มีความแตกแยกนั้นมันมีสาเหตุมาจากตรงไหนอย่างไรบ้าง และพยายามที่จะดูว่าอะไรที่จะทำให้สังคมไทยนั้นกลับมามีความสมัครสมานสามัคคีปรองดองสมานฉันท์เหมือนเดิม แผนนี้ อย่างที่ผมได้กล่าวไปครับเป็นสิ่งที่ผมต้องใช้เวลาในการคิด ทั้งในช่วงระยะเวลาของวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็รวมไปถึงการสะสม ความคิดความเห็นจากประชาชนกลุ่มต่างๆตลอดระยะเวลาหลายปีที่บ้านเมืองของเรานั้นมีความขัดแย้ง แผนนี้ผมได้นำเสนอไปเมื่อวันจันทร์ครับแล้วก็บอกว่าเป็นแผนที่ผมได้มองดู ว่าอะไรบ้างคือปัจจัยที่จะช่วยทำให้บ้านเมืองกลับมามีความสงบสุขอะไรบ้างคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งความแตกแยกที่ร้าวลึกจนถึงในปัจจุบัน แล้วเราจะแก้ไขกันอย่างไร แผนนี้มี5องค์ประกอบครับ องค์ประกอบที่1ผมมาคิดถึงเรื่องของการที่เรามีสถาบันหลักของชาติที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ หลอมรวมพี่น้องประชาชนคนไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ผมถือว่าประเทศไทยคนไทยโชคดีครับมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ได้เป็นหลักชัยให้กับพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงทุ่มเทพระวรกาย กำลังพระราชทรัพย์ และทรงอุทิศเวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด และที่สำคัญก็คือได้พระราชทานแนวพระราชดำริที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือความรู้รักสามัคคีและความพอเพียง ตรงนี้ครับคือจุดที่เป็นที่มาในส่วนองค์ประกอบแรกของแผนที่ผมได้เรียนว่าถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ จะต้องมาร่วมกันทำอย่างไรไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่เคารพเทิดทูนของพี่น้องประชาชนนั้นถูกล่วงละเมิด และให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ ได้ตระหนักได้เข้าใจถึงบทบาทอันสำคัญยิ่งของสถาบันพระมหากษัตริย์ จริงอยู่ครับ ขณะนี้มีขบวนการซึ่งเข้ามาล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์ ดังที่ได้มีการ บอกกล่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ และขณะนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็ได้รับเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ เข้าไปไว้ในการดูแลของกรมสอบสวนคดีพิเศษ เริ่มมีการจับกุม บุคคลที่กระทำความผิดแล้วก็ได้มีการดำเนินการไปตามกฎหมายครับ ขณะเดียวกันเครือข่ายที่ เราค้นพบที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้ก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลายคนสอบถามครับว่าการดำเนินการไปตามกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาลอยู่แล้ว เหตุใดจะต้องมีเรื่องนี้เข้ามาในส่วนของกระบวนการของการปรองดอง เหตุใดจะต้องมีเรื่องนี้เข้ามาเป็นกระบวนการซึ่งน่าจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายกฎหมายของบ้านเมือง ผมอยากทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ กระบวนการตามกฎหมายก็ต้องเดินไปครับ แต่กระบวนการตามกฎหมายนั้นจะเดินไปโดยหวังพึ่งเฉพาะเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่าไม่เพียงพอ วันนี้สิ่งที่ผมอยากจะเห็นเกิดขึ้นก็คือว่าพี่น้องประชาชนทุกกลุ่ม กลุ่มการเมืองทุกกลุ่มไม่ว่าจะบอกว่าตัวเองสีอะไรนั้นต้องเข้ามามีบทบาทในเชิงรุกต่อเรื่องนี้ เชิงรุกทั้งสองด้านครับด้านที่หนึ่งก็คือช่วยกันทำความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวข้องกับบทบาทของสถาบันกษัตริย์ในสังคมของเรา ซึ่งที่ผ่านมาพอมีขบวนการที่จะล่วงละเมิดก็มักจะแพร่ขยายไปยังต่างประเทศบ้างหรือที่อื่นบ้างทำให้เกิดความเข้าใจผิด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบางครั้งเยาวชนคนรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เท่าที่ควร ตรงนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะเรียกร้องก็คือว่าทุกฝ่ายต้องมาช่วยกันทำหน้าที่ในการเผยแพร่นะครับและทำความเข้าใจที่ถูกต้อง พร้อมๆกันนั้นครับการบังคับใช้กฎหมายที่ได้ผลนั้น วันนี้เราจะต้องไม่ให้ใครมาบอกเพียงแค่ว่า ปัญหาการล่วงละเมิดกฎหมายในเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับผมไม่เกี่ยวข้องกับฉันไม่ได้ครับ เราจะได้เอาข้อมูลซึ่งปัจจุบันนั้นทางการมีอยู่แล้วและกรมสอบสวนคดีพิเศษมีอยู่เกี่ยวกับเครือข่ายต่างๆแล้วใครก็ตามซึ่งมีความคุ้นเคยมีความสัมพันธ์กับบุคคลที่อยู่ในเครือข่ายนี้ต้องมาร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับเพื่อที่จะทำให้กระบวนการในเรื่องนี้นั้นสามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมคิดว่าถ้าเราได้แสดงออกตรงนี้ร่วมกันเนี่ย พี่น้องประชาชนจะสบายใจครับ เพราะส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาของความแตกแยกก็คือว่า พี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศยอมไม่ได้ที่จะเห็นสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นถูกล่วงละเมิดเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มีการ พูดกันแล้วก็นำมาสู่ประเด็นที่เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งผมไม่ประสงค์จะให้เป็นเช่นนั้นจึงจะต้องมีกระบวนการพิเศษที่ดึงทุกฝ่ายมาร่วมกันทำงานในเรื่องนี้เพื่อปรากฏต่อสาธารณะให้เห็นชัดเจนครับว่า พวกเราทุกคนนั้นไม่ว่าจะมีความคิดความอ่านความเชื่อในทางการเมืองหรือในเรื่องอื่นๆอย่างไรนั้นก็จะมาทำงานนี้ด้วยกันนั่นคือองค์ประกอบที่1ของแผนของการปรองดอง องค์ประกอบที่2ครับ เป็นเรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำความยากจน โครงสร้างของสังคมครับ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากมักจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจมีความรู้สึกว่าตัวเองด้อยโอกาส และประชาชนกลุ่มนี้แหละครับเมื่อไหร่ก็ตามซึ่งมีการเคลื่อนไหวมีการชุมนุมทางการเมือง ก็จะถูกดึงเข้าไปร่วมกระบวนการดังกล่าวเพราะ มีความรู้สึกว่าจะเป็นการได้โอกาสในการที่จะแสดงออกถึงการมีสิทธิ์มีเสียง ถึงจะได้มีบุคคลที่จะได้ยินข้อเรียกร้องความเดือดร้อนความทุกข์ร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชน ตรงนี้ครับ ผมอยากจะย้ำครับว่า แม้ว่า